ไม่น่าทำงานพลาดเลย โดนคุณอิทธิพลหมายหัวไว้งานนี้เราซวยแน่
แล้วจะเอาไงหรือว่าพวกเราจะหลบไปอยู่ที่อื่นกันสักพักก่อนดีไหม
หลบยังไงก็ไม่พ้นสายตาคุณอิทธิพลหรอก
ไอ้ไฟ เงียบ แกมาทำไมวะ ก็มาเอารถกาแฟฉันคืนไง แล้วแกมาทำไม ฉันยังมาหาหลักฐานเพื่อจะเล่นงานพวกมันนะสิ
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ยกมือขึ้นสูงๆแล้วออกมาให้หมด
สู้มัน
จับเป็น ไปควบคุมตัวให้หมด
ไป
เอาตัวไปที่อู่รถให้หมด
ไป
ค้นให้ทั่ว
คนทัวร์แล้วครับ
เฮ้ย เขาไม่เห็นเราเว้ยเฮ้ย
ยังมีในรถอีก2 คน
เหรอ
BUGABOOINTER